หอมมากเลย ว้าว หอมมาก ข้าน้ำลายสอหมดแล้ว เหมือนว่าจะมาจากทางนั้น เรารีบไปดูกันเถอะ เออ ฟู นาย เจ้าสะบัดปีกไปทางนั้น ให้กลิ่นหอมฟุ้งกระจายไปสู่ศูนย์กลางตลาด ที่แท้ พี่สาวก็ใช้กลิ่นหอมของมันฝรั่ง เพื่อดึงดูดออกให้เข้ามา พี่สาวฉลาดเกินไปแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่ากลิ่นนี้จะลอยไปไกลได้เท่าไหร่กัน วางใจเถอะ ออกมีต่อมรับกลิ่นที่ละเอียดอ่อนมาก ทั้งตลาดจะต้องได้กลิ่นมันแน่ เอ๊ะ ฮึ คิดจะดึงดูดพวกออกด้วยกลิ่นเล็กๆน้อยๆนั่นหรือ ไร้เดียงสาซะจริง แม้ว่าเผ่าจิ้งจอกหิมะของเราจะไม่มีมันเทศ แต่สมุนไพรต่างๆที่เผ่าจิ้งจอกหิมะของเราผลิตทุกปี ก็เป็นเงินตราสกุลแข็ง ตราบใดที่เรากดราคาให้ต่ำลง แลกเปลี่ยนสิ่งของของคนอื่นให้หมด ไม่ช้าก็เร็ว เผ่าสิงโตบินก็จะต้องยอมจำนนต่อข้าเป็นแน่ แต่ว่ามันหอมมากเลยจริงๆนะ เจอแล้วล่ะ กลิ่นหอมฟุ้งมาจากที่นั่นนั่นเอง เออ เย้ พี่สาว ดูเหมือนว่าจะสำเร็จแล้วนะ ออกจำนวนมากมายกำลังพุ่งเข้ามาหาเรา <laughs> ได้ผลลัพธ์ดีกว่าที่คิดแฮะ ไม่นึกเลยว่าจะดึงดูดออกมากมายขนาดนี้ได้ <laughs> ยิ่งใกล้ยิ่งหอม นี่คืออาหารอะไรกันแน่นะ ว้าว ข้างหน้า ข้างอาหารก็มีตัวเมียคนสวยอยู่ด้วย ข้าไม่อยากกินอาหารแล้ว แต่ข้าต้องการนาง หืม ทำไมโฟกัสของพวกเขาถึงเปลี่ยนไปล่ะ ฉากนี้มันทำไมรู้สึกเหมือนตอนมาที่เผ่าสิงโตบินครั้งแรกเลยนะเนี่ย ตัวเมียที่อยู่ข้างอาหารเจ้าสวยมากเลย ข้าไม่เคยเห็นตัวเมียที่สวยขนาดนี้มาก่อน กลับบ้านไปกับข้าเถอะนะ ข้ายินดีที่จะแลกเปลี่ยนอาหารทั้งหมดเพื่อแลกกับเจ้า ข้าบอกแล้วยังไงล่ะ กลิ่นเล็กๆน้อยๆนี้จะดึงดูดออกมามากมายได้เช่นไร ที่แท้พวกเขาก็ถูกความงามของข้าดึงดูดเอาไว้ เออ จิ้งจอกตัวนี้ไปเอาความมั่นใจที่อธิบายไม่ได้มาจากที่ไหนกันนะ <laughs> จี้โม่ เหมือนว่าเจ้าจะไม่พอใจมากสินะ ก็ดี วันนี้ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นถึงพลังของความงามของข้า ให้เจ้าได้รู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนพิเศษกัน นี่พวกเจ้า ออร์คผู้ต่ำต้อย ความสวยของข้าไม่ใช่สิ่งที่พวกเจ้าจะปรารถนาตามอำเภอใจได้หรอกนะ
เอ๊ะ หลบไปอย่าขวางทางข้า
เอ๊ะ อะไรนะ
ฮึ อ๊ะ ตัวเมียคนสวย นี่คือสมบัติทั้งหมดของข้า ข้าให้ทุกอย่างกับเจ้า เจ้ากลับบ้านไปกับข้าเถอะนะ จะเอาเงินทั้งหมดไปทำอะไร ตัวเมียเจ้ากลับไปกับข้าเถอะ ข้ามีของกินมากมาย และประกันได้ว่าจะทำให้เจ้าอิ่มได้ทุกวัน ข้าเองมีสมุนไพรมากมาย เจ้ากำเนิดลูกให้กับข้า ข้าจะให้เจ้าทั้งหมดเลย นี่ตัวเมียคนสวย เลือกข้าสิ เจ้าต้องการอะไร ข้าจะหาทางให้เจ้าทุกอย่างเลย
นี่มันเป็นไปได้เช่นไรกันนะ ตัวเมียคนสวยที่พวกเขาพูดถึงก็คือจี้โม่อย่างนั้นเหรอ น้อย พวกเขาตาบอดได้ยังไงกัน เห็นอยู่ชัดๆว่าข้าสวยที่สุด